ชุดต่อไปนะครับ ชุดต่อไปจะมีชุดอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ชุดต้องบอกว่าชุด3มันเกิดไล่ๆกันนะ อันนี้สองแม่รวมกันนะฮะ สองแม่รวมกัน เราดูอีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดนะครับ ชุดนี้นะฮะ ชุดนี้เป็น ชุดที่กดทับนะ ตัวผู้เยอะมากครับตอนนี้ ชุดนี้มี2 4 6 8 10 12 13 13ตัวรู้สึกว่าตัวผู้มีประมาณ10ตัวนะครับชุดนี้13ตัวตัวผู้มีประมาณ10ตัวชุดนี้ก็ได้ประมาณ3เดือนนะครับยังไม่ได้ปล่อย แล้วก็ชุดนี้ มี 2 4 6ตัวครับชุดนี้มี6ตัว ชุดนี้ เป็นลูกตัวสุดท้ายนี่นะครับ แล้วก็มีชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็ผู้เยอะเหมือนกันครับ ชุดที่กดทับ ชุดนี้มีอยู่12ตัว2แม่นะครับ2แม่ตอนนี้เหลือ12ตัว 2 4 6 8 10 13ตัวครับ เหลือ13ตัวชุดนี้ แล้วก็ดูชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ครับ แม่ชุดที่3แม่ชุดที่3นี่มีอยู่3ชุด3ชุดแล้ว นี่ครับนี่อีกแม่หนึ่งครับ ชุดนี้ครับ เยอะแยะเลยนะครับต่อไปนี่มีเยอะมากแล้ว